ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงใหญ่ มีทางหลวงเส้นหนึ่งที่คนในหมู่บ้านเรียกว่า โค้งมรณะ เพราะทุกครั้งที่ขับรถผ่านที่นั่น มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเสมอ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ให้มากที่สุด แม้จะเป็นเส้นทางลัดที่ไปถึงหมู่บ้านอื่นๆ ได้เร็วกว่าเส้นทางอื่นๆก็ตาม วันหนึ่ง เติ้ล เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ที่เติบโตมาในหมู่บ้านแห่งนี้ อยากจะลองขับรถไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงด้วย ด้วยความคึกคะนอง แม้ทุกคนจะเตือนเขาว่าอย่าไปเส้นทางโค้งมรณะ แต่เขากลับไม่เชื่อในใจของเขาเต็มไปด้วยความเชื่อที่ว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เป็นเพราะความประมาทของคนขับไม่เกี่ยวกับความอันตรายของโค้งนั้นเลย เติ้ลขับรถออกจากหมู่บ้านด้วยใจที่มั่นใจและไม่กลัวแม้แต่น้อย เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ดังก้องไปทั่วทุ่งหญ้าสีเขียว แต่เมื่อเขามาถึงโค้งมรณะ สิ่งที่เขาเห็นทำให้ขนลุกและบรรยากาศรอบๆมืดครึ้ม ทั้งๆที่ตอนนั้นยังเป็นเวลาบ่ายแก่ๆ และสภาพอากาศค่อนข้างดี ทันใดนั้นเอง เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง เรียกร้องให้เขาหยุดรถและเมื่อมองไปที่ขอบทาง เขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่นั่น สวมชุดสีขาวยาวลากพื้น ท่าทางเหมือนกับกำลังรออะไรบางอย่าง หญิงสาวยิ้มให้กับเติ้ลและเริ่มเดินไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า เติ้ลลังเลอยู่สักพัก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจขับรถไปข้างหน้าทว่าเมื่อเขาขับไปได้ไม่ไกล เสียงเบรกก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน รถหยุดลงทันที เมื่อเขาหันกลับไปมองหญิงสาว หญิงสาวในชุดสีขาวนั้นหายไปแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นรถคันหนึ่งที่พลิกคว่ำอยู่ข้างทาง มีผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บ นอนอยู่รอบๆ รถคันนั้นเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เต้ยตระหนักว่าโค้งมรณะไม่ใช่แค่สถานที่ที่มีความอันตราย จากการขับขี่ที่ไม่ระมัดระวังเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีความลึกลับ ซึ่งบางครั้งมนุษย์อาจไม่สามารถเข้าใจได้ จากวันนั้น เต้ยไม่เคยขับรถผ่านโค้งมรณะอีกเลย เขาเริ่มเชื่อว่าบางครั้ง การหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราไม่เข้าใจ อาจเป็นการรักษาชีวิตของตัวเองได้ดีที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ทางโค้งมรณะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ